มีอีกกลไกหนึ่งที่ อยากให้เราเห็นภาพว่าถ้าเรา ได้รับสาร พวกนี้เข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะมีกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายสารที่ทำอนุมูลอิสระเองก็เป็นตัวสาเหตุได้การติดเชื้อโรคต่างๆก็เป็นตัวสาเหตุได้นะคะ ทำให้เกิดการกระบวนการอักเสบเรื้อรังอันนี้ก็เป็นตัวทำให้เรามีสุขภาพที่ไม่ดีในอนาคตได้ เช่นเดียวกับอนุมูลอิสระคือช้าๆและมองไม่เห็นนะคะ การพูดถึงการอักเสบเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า inflammation เนี่ยนะคะ inflammation เนี่ยถ้าเอาง่ายที่สุดเช่นถูกอะไรเดียถูก ผึ้งกัดเนี่ยนะพอมันกัดผิวหนังปุ๊บผิวหนังเราก็เป็นรูรั่วใช่ไหมสารพิษเข้าไปเนี่ยพอพิษอะไรเข้าไปปุ๊บร่างกายก็จะมีกลไกเข้ามาจัดการมีเม็ดเลือดของเม็ดเลือดขาวเข้ามาระดมรุมที่จะจัดการกับสารพิษ เนื้อเยื่อบริเวณนั้นก็จะเกิดการบวมแดงร้อนบวมแดงร้อนนะคะเรียกว่าการอักเสบฉับพลัน ที่กรณีอักเสบเรื้อรังอ่ะ อย่างที่เล่าว่าถ้าเรากินอาหารที่มีอนุมูลอิสระมาก หรือว่าเรามีการติดเชื้อโรคนะที่เป็นแบบเรื้อรังเนี่ย มันก็เป็นไปแล้วมันก็ค่อยเป็นค่อยไป เป็นสิ่งแปลกปลอมใช่ไหมร่างกายก็ต้องพยายามสร้างสารที่จะมาต่อสู้เช่นเดียวกับการอักเสบฉับพลันแต่มันเกิดช้าๆค่อยๆเกิดแล้วมันไปเกิดในกระจายไปทั่วเลยโดยเฉพาะที่ผนังเส้นเลือดตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากผนังเส้นเลือดพอมันถูกเกาะกินแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่เรียบใช่ไหมแล้วก็พวกอาหารหลายอย่างเช่นพวกคอเลสเตอรอลเนี่ยพอมันเจอผนังที่ไม่เรียบไม่ยืดหยุ่นมันก็ไปโปะติดก็เป็นทำให้เกิดเป็นตะกันในท่อนะคะ ก็ทำว่าเวลาที่เลือดจะไหลเวียนก็ไม่สะดวกโรคสมองโรคหัวใจก็เกิดขึ้นจากกลไกเหล่านี้แล้วเวลามันไปทั้งไตทั้งตับทั้งแขนขาเนี่ยก็เกิดรอยโรคของแต่ละอวัยวะที่มีกระบวนการอักเสบแบบเรื้อรังนี้นะคะHarvard Medical School เนี่ยเขาก็ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเล่มเลยนะคะชื่อ Fighting Inflammation คือมาสู้กันกับกระบวนการอักเสบนะคะแล้วก็กระบวนการอักเสบที่เรื้อรังเนี่ยมันถ้าเราไม่หยุดมันซะก่อนนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาสุขภาพการเสื่อมถอยทางสุขภาพแล้วก็เกิดโรคนะคะ Chronic Low Grade Inflammation อาการ อักเสบเรื้อรังค่ะเอาละค่ะ อนุมูลอิสระจบไปแล้วเนาะแล้วก็พูดถึงเรื่องของกระบวนการอักเสบนะโดยเฉพาะผนังเส้นเลือดต่างๆอีกอันนึงคือเรื่องความแก่ความแก่ก็เช่นเดียวกัน เราเป็นหนุ่มสาวจำได้ไหมว่าเราจำได้ว่าส่องกระจกมาผิวพรรณเราก็ดีดีนะไม่มีเหี่ยวตรงนู้นตรงนี้ มันก็ค่อยๆเป็นมามันลืมไปเลยอะนะคะช้าๆแล้วมองไม่เห็นซึ่งกระบวนความแก่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนี่ยตาม หลัก ดูจากข้อมูลการลดระดับของฮอร์โมนต่างๆนะคะ ก็จะพบว่าประมาณอายุ 35-40 ปีก็เริ่มแล้วนะคะ พอมันมีระดับของฮอร์โมนซึ่งฮอร์โมนเอนไซม์สาร bioactive ที่ช่วยในการทำงานของอวัยวะต่างๆมันลดลง อวัยวะต่างๆก็ทำงานไม่ค่อยดีเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆนะคะก็ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพแล้วก็การนำโรคไปในที่สุดนะมันจะมีปัจจัย2อันปัจจัยที่ควบคุมได้ก็คือ วิถีชีวิต วิถีชีวิตที่นำสารที่ไปเร่งความแก่ นะอนุมูลอิสระก็ใช่การติดเชื้อก็ใช่นะการพฤติกรรมที่ ฝืนตัวเองไม่ยอมนอนนะคะ ดูรายการทีวีดึกๆดูรายการฟุตบอลต้องดูทุกนัดอย่างเงี้ยนะสภาพร่างกายที่ไม่สมดุลก็ทำให้ร่างกายเกิดอนุมูลอิสระขึ้นภายในตัวได้นะคะ การขาดออกกำลังกายพวกนี้แล้วถ้าเราลดไอ้สิ่งที่จะเป็นตัวกระตุ้นเนี่ยพวกนี้ไปก็จะทำให้ชะลอเรื่องของความชราไปได้นะคะที่ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้คือก็มันลดไงเพราะว่าถึงเวลาอายุแค่นี้ก็เราลดลงใช่ไหมก็อันนี้ ถามว่ามันทำแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมมันก็มีความพยายามนะคะ ของหมอที่กลุ่มเรียกว่าหมอเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะพอเขาเห็นว่าระดับฮอร์โมนมันเริ่มลดเนี่ยเขาก็จะเริ่ม หนึ่งให้ปรับวิถีชีวิตก่อนนะแล้วก็จะมีการทดแทนฮอร์โมนที่ว่าปลอดภัยสำหรับคนเนี่ยนะคะอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่มีการโต้เถียงอยู่บ้างนะคะก็เป็นแนวคิดนะทีนี้กลไกความเสื่อมเนี่ยที่เกิดจากความแก่เนี่ยว่าทำไมอยู่เฉยๆมันก็แก่ ก็มาอยู่เฉยๆมันยาวนานมันก็เลยอวัยวะต่างก็เสื่อมถอยใช่ไหมก็มีกระบวนการ oxidative stress hormone inflammation เป็นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยนะ อนุมูลอิสระก็เป็นหนึ่งในทำให้เกิดความแก่เกิดขึ้นนะคะกระบวนการอักเสบก็เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้สามเรื่องนี้มันหมุนวนเวียน เหมือนปนกันแต่ถ้าเราเข้าใจแต่ละเรื่องเนี่ยเราก็จะรู้ว่า สุดท้ายแล้วการปรับวิถีชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็มีเรื่องถามว่าเอ๊ะถ้างั้นถ้า genetic ยีนของเราดีเนี่ยเราไม่ต้องกลัวไหมกลัวน้อยลงไหม ก็มีสิทธิ์กลัวได้แต่อย่าลืมว่า ปัจจุบันเนี่ยมันมี epi ยีน epigenetic นะคะคือเหนือกว่ายีนอีกยีนบอกว่าดีนะแต่ว่าคนที่เจ้าของยีนก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการให้เกิดอนุมูลอิสระเอื้อต่อการทำให้เกิดกระบวนการอักเสบนะคะ เอื้อต่อการทำให้เกิดได้รับสารพิษเยอะๆเขาอยากให้นอนเป็นเวลาทำตัวให้ปกติก็ไม่นะคะกลางคืนไม่ยอมนอนกลางวันจะนอนแล้วก็กินอาหารที่ ไม่ดีกับสุขภาพมันก็สร้างอนุมูลอิสระขึ้นเยอะแยะไอ้แบบนั้นนะคะก็จะเหนือกว่า genetic ที่บอกว่า genetic พันธุ์ดีนะคะอันนี้ก็เป็นกลไกความเสื่อม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้พวกเราได้รู้จักกันไปด้วยนะว่า มันน่าจะรู้จักมาประมาณสัก20 ปีค่ะคือเรื่องระบบภูมิคุ้มกันจากจุลินทรีย์สุขภาพ จริงๆจุลินทรีย์สุขภาพเนี่ยไม่ได้ดีเฉพาะระบบภูมิคุ้มกัน ดีกับหลายเรื่องเลยการ อะไรนะการเจริญเติบโตของอวัยวะของเซลล์ต่างๆเนี่ย จุลินทรีย์สุขภาพเหล่านี้ หมายถึงเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อยีสต์นะคะ มหาศาลเลย มันมากับคนทุกคนที่เกิดมานะเช่นเด็กเกิดมาเนี่ยคลอดทางช่องคลอดนะ หรือคลอดทางผ่าหน้าท้องก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีการปนเปื้อนของสารจุลินทรีย์คนที่คลอดทางช่องคลอดเนี่ยก็จะโชคดีคลอดมาแล้วถูกบีบรัดโดย อะไรนะวาจน่า โดยทางช่องคลอดเนี่ยมันก็จะมีการปนเปื้อนของสารจุลินทรีย์แถวๆนั้นของแม่ก็เดินทางเข้าไปอยู่ในลำไส้แล้วก็ปลูกรากฝังตัวอยู่ตรงนั้นนะ ที่หมอพูดประเด็นนี้ก็คือระยะหลังเนี่ยเราพบว่า หน้าที่หรือวิธีทำงานของจุลินทรีย์สุขภาพเนี่ย มันมีการ เขาเรียกว่า เผาผลาญพลังงานภายในของตัวเนี่ยนะคะแล้วมันมีการส่งสารเนี่ยไปคุยกับระบบภูมิคุ้มกันไปคุยกับสมองคุยกับหัวใจคุยกับปอดทุกที่เลยนะคะแล้วมันก็มีผลในการสร้างให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะ ก็ ทำยังไงเราถึงจะ มีจุลินทรีย์สุขภาพในก๊กที่คุณภาพดีหมายถึงว่าเป็นกลุ่มดีนะคือมันมีแบบกลุ่มดีกับกลุ่มไม่ดีถ้าเกิดกลุ่มดีแข็งแรงเนี่ยมันจะปกป้องไม่ให้กลุ่มไม่ดีเผยตัวแต่เมื่อไหร่ที่เราได้ มีอนุมูลอิสระมากมีความเครียดมากนะคะได้รับยาฆ่าเชื้อที่ทำลายจุลินทรีย์เยอะๆเนี่ยไอ้จุลินทรีย์กลุ่มไม่ดีเนี่ยบางทีมันก็เผยออกมาทำให้ก่อให้เกิดโรคได้นั้นทุกอย่างต้องเป็นสมดุลทำงานจะรักษาสมดุลให้จุลินทรีย์สุขภาพยังอยู่ในลำไส้ได้แล้วก็เจริญเติบโตงอกงามดีนะคะ ค่ะอันนี้ก็วิถีชีวิตนะคะไลฟ์สไตล์เนี่ย บทนี้เราก็มาเน้นตรงนี้แหละค่ะสำคัญนะคะในการที่จะเกิดกระบวนการทำให้เรามีสุขภาพที่ไม่ดีนะคะอนุมูลอิสระเรื่องของความแก่และก็เรื่องของการอักเสบนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยเอาเรื่องการกินเป็นตัวอย่างนะพอให้ได้เห็นภาพก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียดเนี่ยอย่างถ้าเราเลือกจะกินอาหารที่ดีคุณภาพนะคะอาหารที่มีสารที่ต้านอนุมูลอิสระนะคะคำตอบคือผักผลไม้เกลือแร่นะคะ รวมทั้งอาหารที่ไม่ผ่านกระบวนการปรุงแต่งมากๆก็หลายหลายอย่างนะคะแต่ผักผลไม้เกลือแร่นี่ก็เป็นตัวที่สำคัญนะคะเพราะผักผลไม้เกลือแร่ก็จะผลิตสารต้านอนุมูลอิสระชื่อเหล่านี้ค่ะเยอะแยะเลยนะ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะดูแลจุลินทรีย์เนี่ยก็คืออาหารที่มีตัวเชื้อที่เรียกว่าโปรไบโอติกนะคะแล้วอาหารที่มีอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะที่เรียกว่าพรีไบโอติกส์นะคะแล้วก็อาหารที่เป็นไฟเบอร์เพราะไฟเบอร์พวกนี้ คือใยอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่เป็นอาหารให้กับตัว เชื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ ขิงดองโยเกิร์ตเทมเป้นะคะของไทยๆเราภูมิปัญญาชาวบ้านเราเนี่ย อะไรล่ะผักกาดดองของดองทั้งหลายเนี่ย ดีนะข้าวหมากเนี่ยดีนะแต่ก็อย่าขออย่าหวานมากกับขออย่าเค็มมาก นะคะชวนกันไปดูรายละเอียดต่ออีกใน 7.2 นะคะที่จะคุยถึงเรื่องอาหารค่ะ ค่ะทีนี้พฤติกรรมสุขภาพดีเนี่ย ที่จะเป็นวิถีชีวิตที่จะพาเราไปสู่การลดการนำเข้าของอนุมูลอิสระ ลดการนำเข้าของสารพิษที่จะเข้าไปสู่ร่างกายเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเราไปค้นดูว่าสังคมเขาคิดถึงอะไรบ้างมันมหาศาลจริงๆนะที่เด่นๆมากๆคือกีฬานะการออกกำลังกายตอนนี้เยอะขึ้นมากเลยแล้วก็ต้องขอบคุณตั้งแต่เริ่มต้นสมัยรัฐบาลที่มีการ เชียร์ให้ชาวบ้านออกมาเต้นแอโรบิกหลายคนก็บอกว่า ชาวบ้านก็จะแอโรบิกกันได้ยังไงเขาทำลงทำนาใช่ไหมคะจริงๆแล้วไม่ต้องไปคิดว่าแบบนี้ต้องชาวเมืองทำแบบนี้ชาวบ้านทำเนาะแอโรบิกเป็นการออกกำลังกายทุกข้อทุกส่วนมีจังหวะมีการกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วทุกคนทำได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันนะกว่าจะใช้เวลาน่าจะเป็นเกิน10 ปีนะคะที่ทำให้คนหลายท้องถิ่นตื่นตัวในการออกกำลังกายแบบกระตุ้นหัวใจนะคะ ลำตะบองเนี่ยก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากนะก็ภูมิปัญญาชาวบ้านก็เรื่องของการยืดเหยียดนะคะขี่จักรยานนะคะโยคะนะคะเป็นเรื่องลีลานะการอยู่ในฟิตเนสดีหมดนะคะกิจกรรมฝึกสติมีหมดนะแม้แต่การปลูกผักที่เป็นแหล่งอาหารที่มีคุณภาพโดยเราไม่ต้องใช้สารเคมีมากค่ะ เพราะฉะนั้นความที่มันมากเนี่ยนะก็ถามว่าจะทำอะไรเปิดตรงนู้นก็น่าทำไอ้นี่ก็น่าทำงั้นเคยลองเปิดดูนะสอนนวดนะนวดหน้านวดตานวดปากนวดลิ้นนะ สอนรักษาผิวก็ต้องทาครีมใช่ไหมสอนรักษากระดูกต้องออกกำลังกายยืดเหยียดนะ สอนให้หัวใจเต้นดีก็ต้อง cardio นะคะสอนให้การ balance ของข้อต่างๆดีโยคะต่างๆมันมหาศาลเลยอ่ะนั้นพวกเราเนี่ยมาเรียนรู้ร่วมกันเอาอะไรที่เป็นหลักๆที่เป็น basic นะคะเป็น basic สำคัญกับการที่จะมีสุขภาพที่ดีก็ขออนุญาตเสนอเอาไว้7เรื่องนะคะ7พฤติกรรมสุขภาพที่เธอท้าทายนะคะก็คือเรื่องกินนะเรื่องนอนเรื่องออกกำลังเรื่องน้ำ ที่เราใช้กินเนาะเรื่องการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็การฝึกสติและสมาธิ นะ นี่แหละค่ะชั่วโมงนี้นะคะ เราก็ได้ พอเห็นภาพนะคะว่า มันเป็นเรื่องสำคัญนะแล้วมันมีกลไกที่ทำให้เกิดพอเรารู้กลไกแล้วรู้อะไรจะไปลดกลไกเหล่านั้นทำยังไงที่จะนำพาไปสู่การที่จะลดกลไกเหล่านั้นที่ทำให้อวัยวะร่างกายเราเสียหายไปนะคะก็จะเรียนต่อในบทที่ 7.2 และ 7.3 นะคะใน 7 พฤติกรรมท้าทายของเรานะคะ Take home message ในบทนี้เราก็จะสรุปว่า ในการที่เราจะ ปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพที่ดีในเด็กเนี่ย เพื่อ ป้องกันกลุ่มโรคภัยจากกลุ่มโรคในศตวรรษที่ 21 เนี่ยนะ ผู้ดูแลเด็กพ่อแม่ครูพี่เลี้ยงคือเบ้าหลอมนะคะ อันที่สองกลไกการก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บในยุคนี้นะ มันแตกต่างจากยุคที่แล้วมันเป็นเรื่องของการได้สารเคมีได้สารที่ไปทำให้เกิดกระบวนการอักเสบการเสียหายของเซลล์ลึกไปถึงระดับยีนนะและมันเป็นแบบช้าๆและมองไม่เห็น นะ อันที่สามคืออนุมูลอิสระการอักเสบเรื้อรังและความเสื่อมแก่ชราเนี่ยเป็น3สาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพในยุคนี้ที่สำคัญนะเป็น3สาเหตุที่สาเหตุเหล่านี้มันมาจากอะไรก็มันมาจากไลฟ์สไตล์นะคะนั้นการปรับวิถีชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ที่สุขภาพดีเป็นความท้าทายที่น่าท้าทายเพราะมันดีกับเราแล้วก็ดีกับเด็กด้วยนะแล้วก็ขอเสนอ7พฤติกรรมสุขภาพท้าทายนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันต่อใน 7.2 และ 7.3 นะคะก็จะลงรายละเอียดของแต่ละเรื่องนะเพื่อให้เราเข้าใจเนื้อหาเข้าใจหลักการแล้วเราไปปรับวิธีดูซิว่าเราจะทำได้ไหมนะคะ สวัสดีค่ะ